อันนี้พามาทดสอบดูนะครับเห็นไหม ปรับได้สองระดับนะครับ เห็นไหม ความสว่าง สว่างมาก นะครับนู่น สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอ เอ็ม หนึ่งห้า ดี วาย วันนี้ เจอ ไฟสปอตไลท์คาดหัวนะครับรุ่น ที หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้ นะครับ ด้วยราคา ห้าร้อย กว่าบาทแต่ว่าแสงเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับชัดมาก นะครับเดี๋ยวผมเปิดดู สามารถเปิดได้สองโหมดนะครับอันนี้โหมดแรกไฟก็จะเข้มนิดหนึ่งนี้จะประหยัดแบตนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ สังเกตดู ส่องได้เป็นกิโลเลยนะครับสำหรับไฟตัวนี้ ชัดมากนะครับ ส่องกบส่องเขียดนี่สบายๆเลย นะครับ ด้านข้างตัว body นะครับจะเป็นฝั่งนี้จะเป็นชุดเซ็นเซอร์นะครับมีระบบเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เห็นไหมฮะ เซ็นเซอร์หนึ่งครั้งดับเซ็นเซอร์อีกครั้งหนึ่งติดนะครับตัวนี้เป็นหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะมี ปลอกนะครับ แบตเตอรี่ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ สามารถชาร์จไฟได้ด้วยนะครับก็คือเป็น power bank นั่นเองชาร์จให้กับมือถือได้ด้วยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพอร์ต micro ยู เอส บี ในการชาร์จ นะครับสว่างมาก นะดู เพราะว่าลองลองเทียบกับตัว ตัว แบตเตอรี่หัวแบต คาดหัวปกตินะครับสว่างต่างกันมากด้วยราคาห้าร้อยกว่าบาทสนใจยังไงก็ดูดูดูรายละเอียดใต้คลิปเลยคลิกเข้าไปดูได้นะครับ อ่าฮะปรับอันนี้สองระบบแล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ด้วย เซ็นเซอร์ติด ดับ ติด อ่าโอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้ สวัสดีครับ